เตือนภัยอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเซ็ตส่งอีเมลชวนลงทุนคริปโตเคอเรนซีเด็ดขาดนะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะมีมิจฉาชีพส่งอีเมลหาพี่น้องประชาชนค่ะ อ้างตัวว่าเป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือเซ็ตระบุข้อความตามนี้ค่ะ พร้อมกับมีการแนบรูปภาพและก็ลิงก์ให้กดรับโทเค็นในระยะเวลาที่กำหนดอีกด้วยนะคะ แล้วยังอ้างอีกว่าเพื่อเป็นการชักชวนลงทุนในคริปโตเคอเรนซีมีหนำซ้ำนะคะ ยังอ้างถึงปันผลราคาดี หวังที่จะจูงใจแล้วก็เพื่อลวงเอาทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนค่ะ ทางศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์หรือ ACSC โดยตำรวจสอบสวนกลาง CIB ได้ทำการตรวจสอบกับทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือเซ็ตแล้วนะคะ ได้รับการยืนยันค่ะว่าเซ็ตเนี่ยไม่มีนโยบายการลงทุนหรือว่าทำธุรกิจคริปโตเคอเรนซีทุกรูปแบบค่ะ ดังนั้นนะคะเราจึงขอเตือนพี่น้องประชาชนแบบนี้ค่ะ ว่าหากได้รับข้อความจากอีเมลในลักษณะแบบนี้ขอให้ตรวจสอบไปยังตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้ที่เว็บไซต์ www.set.or.th หรือโทรศัพท์ที่ 020099999 ค่ะ และที่สำคัญนะคะต้องมีสติทุกครั้งก่อนกระทำการใดๆ และก็อย่าหลงเชื่อแล้วก็อย่ากดลิงก์เพื่อที่จะรับสิทธิ์ใดๆนะคะ เพราะว่านั่นเนี่ยอาจจะกลายเป็นช่องทางให้คุณถูกหลอกเอาข้อมูลส่วนตัว หรือว่าถูกหลอกลงทุนในลักษณะอื่นๆตามมาได้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจสอบสวนกลาง CIB